สวัสดีครับพบกับช่องอรุณรถบ้านนะครับวันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับเป็นรถครอบครัว7ที่นั่งสภาพ1ใน100มาให้ชมนะครับคันนี้เป็น isuzu Adventure ไทยรุ่งนะครับปี 2004 เครื่อง 3,000 ดีเซลเกียร์ออโต้ 4 wheel นะครับสายแคมปิ้งเข้าป่าขึ้นเขาคือตอบโจทย์หมดเลยนะครับราคาแสนกว่าบาทคันนี้ขายอยู่ที่ 169,000 บาทนะครับเดี๋ยวเราไปชมความสวยกันเดี๋ยวครับว่าสวยขนาดไหน
เดี๋ยววันนี้พามาชมรถครอบครัวนะครับ7ที่นั่ง เกียร์ออโต้นะครับ4 wheel สวยๆสักคัน คันนี้เป็น isuzu Adventure ไทยรุ่งนะครับปี 2004 เครื่อง 3,000 ดีเซลเทอร์โบเกียร์ออโต้4 wheel นะครับ รถสวยมากนะครับ ได้เป็นเกียร์ออโต้4 wheel สายแคมปิ้งนะครับ เข้าป่าขึ้นเขาก็คือตอบโจทย์หมดนะครับ สีสันสวยเงาทั้งคันนะครับประมาณ 95% ตัวนี้ได้เป็นสีฟ้าเทานะครับ ยางอะไหล่เดิมตา Adventure Master สวยๆเลยนะครับแสนกว่าบาท บอกเลยว่าคุ้มมากนะครับคันนี้ขายอยู่ที่ 169,000 บาท ตัวนี้มีแหลกหลังคาให้นะครับ ไว้ขนของนะครับ กระจกเป็นโครเมียม สภาพดีมากนะครับ ราคาแค่แสนกว่าบาทได้ทั้ง7ที่นั่ง ได้ทั้งเกียร์ออโต้4 wheel สายแคมปิ้งคือตอบโจทย์หมดเลยนะครับ ภาษี68ภายในนะครับเป็นเบาะหนัง สวยๆเลย ไม่มีฉีกขาดนะครับ คอนโซลลายไม้เกียร์ออโต้ระบบ4 wheel 4 High 4 Low นะครับใช้งานได้ครบแผงประตูสวย เบาะแถว2นะครับ สวยสะอาดนะครับ ทั้ง3แถว แอร์มี2ตอนหนาวทั้งคัน สภาพดีมากนะครับ อันนี้เป็นคัสซีนะครับเนื้อเหล็กแห้งๆด้านๆไม่มีสนิมเลย เดี๋ยวพามาชมส่วนของท้ายรถนะครับ วิธีการเปิดกดสลักแล้วผลักออกได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูความเดิมนะครับอันนี้เป็นหมวกเดิมร่องน้ำเดิมๆนะครับ ฝั่งนี้ก็ร่องน้ำเดิมๆหมวกเดิมนะครับ ก็พื้นที่ท้ายรถนะครับถ้าต้องการขนของ ตัวนี้นะครับจะมีสลักอยู่กดแล้วผลักลงได้เลย แล้วถ้าต้องการพื้นที่เพิ่มนะครับสลัก2ตัวนี้นะครับให้งัดขึ้นพร้อมกันเดี๋ยวไปชมครับ พองัดขึ้นมาแล้วนะครับก็จะได้พื้นที่สี่เหลี่ยมไว้ขนของนะครับขนของได้เยอะมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้มีช่องเก็บของให้ทั้งคู่บวกที่วางแก้วนะครับ สภาพสวยสะอาด ระบบไฟติดครบหมดนะครับ รถสตาร์ทที่เดียวติด เครื่องเดินนิ่งๆเลย เดี๋ยวมาดูระบบแอร์นะครับ ลมแรงทุกเบอร์แอร์หนาวมากนะครับเปิดยังไม่ถึงครึ่งเลย ตัวนี้นะครับมีกล้องหน้ากล้องหลังแถมให้ด้วยเดี๋ยวผมจะเข้าเกียร์ถอยหลังให้ดู นี่นะครับ ภายในสวยมากนะครับบอกเลย กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมด ทั้ง4บาน เซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ครบนะครับ ระบบ 4 wheel เลือกได้นะครับจะเป็น4 High 4 Low หรือขับ2นะครับ ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่ม ตัวที่บังแดดคนขับนะครับจะมีวิธีการบอกการใช้งานทั้งหมดเลยของระบบ 4 wheel ห้องเครื่องนะครับคันหน้าเดิมๆแผ่นเพจ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมหมดนะครับรถบอดี้เดิมไม่เคยมีอุบัติเหตุเครื่องเป็น 3.0 DI Turbo ไม่พ่นไม่ควันไม่ไอนะครับเครื่องเกียร์สมบูรณ์มาก สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ รถครอบครัว7ที่นั่งราคาแสนกว่าบาทนะครับ คันนี้ขายอยู่ที่ 169,000 บาทนะครับ เกียร์ออโต้ 4 wheel ดูรถพระราม2 กทมต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งนะครับก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ